สวัสดีค่ะจากแอนรัตติกานะคะ ตอนนี้อยู่กับ City Turbo ค่ะ คันนี้เป็นรุ่น เอช วี นะคะ สีขาวแพลทินัมมุก ราคารถอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขออนุญาตยืมรถของน้องบี้รีวิวนิดนึงนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เคลือบแก้วฉ่ำมากๆค่ะ ถ้าเป็นรุ่น เอช วี นะคะ ล้อแม็กจะเป็นลายนี้เลยนะคะ ถ้าเห็นด้านข้างลายล้อแม็กนี้ก็คือจะเป็นรุ่น เอส วี ค่ะ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือที่ไม่เหมือนใคร มือจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ด้านข้างมือจับประตูเป็นโครเมียมจะเป็นรุ่นเดียวคือรุ่น เอส วี นะคะ รุ่นอื่นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ คิ้วศาสตร์ที่ติดตั้งให้เป็นของแท้นะคะ ฟิล์มรอบคันที่ติดให้จะเป็นของ สาม เอ็ม ค่ะ บานหน้า สี่สิบ จะสว่างนิดนึงนะคะ ส่วนด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังก็ หกสิบ ค่ะ อยู่ในรายการของแถมทุกอย่างเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคัน แบบท่อคู่ค่ะ สปอยเลอร์หลังยก Moai ค่ะ ถ้าต้องการแบบแนบทำสีดำเหมือนรุ่น อาร์ เอส ก็ได้นะคะ ของแคมเปญฟรีชุดแต่งค่ะ สามารถเลือกสปอยเลอร์หลังได้ค่ะ รองรับน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ ผสมกันได้หมดเลยนะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ แคมเปญจักรยานปิดรับจองถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าจักรยานยอดจองล้นมากๆเลยค่ะ เซ็นเซอร์ให้หลังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ม่านบังแดด หุ้มเบลต์ กระเป๋าสีแดงจะเป็นชุดฉุกเฉิน ไฟฉายส่องสว่างชุดลากจูง ที่พ่วงแบตเตอรี่ถาดรองสัมภาระท้าย แล้วก็ถังขยะค่ะ ถาดรองสัมภาระท้ายแล้วก็ถังขยะ ถาดรองสัมภาระท้ายแล้วก็ถังขยะค่ะ แต่ละแคมเปญจากของแถมไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นไฟส่องสว่างข้างหลังให้นะคะ VTEC Turbo ค่ะ ทุกเกรดด้านหลังจะเหมือนกันนะคะ ยกเว้น อาร์ เอส จะมีคำว่า อาร์ เอส ให้ค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันทุกเกรดเช่นกันค่ะ ดูด้านหน้าด้านท้ายระหว่างรุ่น S V เอส วี ทั้งสามรุ่นนี้นะคะ จะเหมือนกันเลยค่ะ ยกเว้นด้านข้างนะคะ ลายล้อแม็กคนละอย่างเลย ส่วนรุ่น S จะเป็นล้อกระทะฝาครอบ สิบห้า นิ้วค่ะ รุ่น V เอส วี ล้อแม็ก สิบห้า นิ้วค่ะ มาดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ให้ดูลายล้อแม็กนิดนึงนะคะ ดิสหน้าหลังดำค่ะ ลายล้อแม็กนะคะ ระหว่างก้านนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ จืดจืดให้นะคะ ภายในนะคะจะเป็นสี two-tone พิเศษเลยค่ะ ไม่เหมือนรุ่นใดเลยนะคะ รุ่นอื่นนะคะ แผงประตูจะเป็น two-tone แผงประตู แล้วก็ตรงเกียร์นะคะ แล้วก็เป็นข้างหน้าค่ะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นสีดำล้วนค่ะ หนังล้วน เป็นสีดำนะคะ แบบนี้นะคะ ปรับเบาะสูงต่ำได้ เดินหน้าถอยหลังได้ปกติค่ะ เพดานจะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ Siri ได้หมดค่ะ ด้านหลังค่ะ ลายจะให้ดูลาย แผงประตูก็เป็นสีทูโทนนะคะ การเดินด้ายค่ะ ด้ายจะเป็นสีขาวๆครีมๆนะคะ มือจับข้างในจะเป็นโครเมียมค่ะ วางแก้วได้นะคะ แล้วก็ที่พนักเท้าแขนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าจอค่ะ หน้าจอนะคะ แล้วก็กล้องสองหลัง แสงสะท้อนแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูในที่ร่มนะคะ จอแจ่มมากๆนะคะ แต่ถ่ายวิดีโอให้ดูแจ่มยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็เลยอยู่ในร่มนะคะ ก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ ปึ๊บหน้าจอ ปรับเปลี่ยนได้หมดค่ะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี บลูทูธได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งค่า การแสดงผล Wallpaper ก็ตั้งได้นะคะ เลือกรูปภาพใส่แฟลชไดรฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเสียบ อันรูปที่เราจะเลือกก็คือมาวางไว้ในหน้าจอนี้ได้ค่ะ เป็นแบบภาพพื้นหลัง Wallpaper เหมือนหน้าเดสก์ท็อปของโน้ตบุ๊กของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูฟิล์มแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ฟิล์มภายในนะคะ บานหน้า สี่สิบ ค่ะ ดูจากข้างในคือสว่างมาก <laughs> นี่นะคะ ข้างใน สี่สิบ ค่ะ ส่วนด้านข้าง หกสิบ ค่ะ ด้านข้าง หกสิบ ด้านหลังก็ หกสิบ นะคะ สว่างเลย แต่ดูจากข้างนอกก็ยังมืดอยู่ แดดร้อนมากเลย เห็นไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะแปะคลิปที่ลงไลฟ์สดไว้ของคันนี้ไว้ที่ใต้ข้อความนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก subscribe มากๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย